ผม ดามเสบียง
โอ้ยออน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
วีรบุรุษวีรบุรุษ
วีรบุรุษ
ติงตอง
ติงตอง ไม่ไหวช่วยผม
ไม่ไหวจะเคลียร์
ผมก็ไม่รู้อย่างเดียวนะครับว่าลงมาแค่นี้ทำไมต้องพกขามเปียกมาดู ไม่เข้าใจ
ใจเย็นเดี๋ยวยังไม่ถึงเวลา
โอ้โหแช่มาชิบหายแล้ว
เอามาทำอะไร
เออเป็นคำถามที่ดีเอามาทำอะไรเนี่ยมะขามเปียก
น้าต้อมเขามีแผนครับ รับน้องรับน้องรับน้องครับ อายุมากไปหาอายุน้อยอายุน้อยต้องกิน
นี่นี่พี่คนละคนละต้นเลยอะไร
เจ้าหญิง
พอแล้ว
ไม่เราก็ไปหลงคนละต้นเสาคนละหน้ามา
อธิบาย
เสาอะไร
คือ
เสาเสา
เอ่อสมเด็จย่าเหรอ
ทำไมมันยากวะ
ครับผมเวลามีเชื้อพระวงศ์มาก็จะมีมาพักที่นี่ครับ
ครับแล้วอ๋อเป็นไกด์ใช่ไหมครับ
ไว้ตอนที่ในหลวง
แล้วธงก็จะขึ้นว่างั้นเถอะ
ครับน่าจะผมก็ไม่แน่ใจว่านี่เสาอะไร
ผมไม่แน่ใจกูแม่งยังไม่มั่นใจแล้วลูกทัวร์กูจะมั่นใจไหมเนี่ย
แต่แต่ก่อนเขาจะเปิดให้เข้าไปชมช่วงในข้างใน
อ่าแล้ว
ตอนนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่เปิด
แล้วไกด์กูจะเชื่อถือได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
สรุปว่าเข้ามาดูอะไรเนี่ย
แล้ว
รับประทานด่วนเฮ้ยเส
เอาตูดถ่ายมองเป็นบ้าจับก็ทำไมเนี่ย
ก่อนครับครับสมุดลงเยี่ยมครับ
สองสามครับ
อ้าวใครช่วยไปเขียนรถทัวร์ไทยเยี่ยมหน่อย โม
เอาเพื่อนดิ ไอ้ไอ้เอา บนมาสิบห้าวันพูดได้เลย
คนนครสวรรค์แม่งพูดเรา เราก็เก็บทุกช็อตเหมือนกันนะนี่ Hi YouTube
รีวิว
ไปวิวก่อน
เขาสั่งกันละเขาเครื่องตะโกน เดี๋ยว
เสียยอมกัดเรื่อยๆเลยเนี่ย
ไม่จะบอกว่าเป็นหางก็อดทนแต่ว่านี่เปรี้ยวปากอดไม่ไหว
โดนไหนธนาคารเนี่ย
ที่จริงมันจะมีทางเดินไปผาลมจักรเดินไป
เดินอีกเหรอ
แต่ต้องไปขึ้นทางน้ำหนาว ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกันครับ
โอ้โห
เจอทำแห้งเข้าไปก็แห้งแล้วครับ
เอาเก็บไปรายละเอียดเก็บกันไป โอ้ถ้ามีลูกหมูยืนกินไอ้นี่น่าจะดีมากเลยอ่ะ
โอ้ยด่าเอาด่า
คนหรือเปล่า
เอาเสียยังไงสิ โอ้โหตายพี่
ตัดออกจากสาย
พี่เล่นพี่เล่นมุกผมไปขนาดนี้แล้ว ถึงแล้วครับ เราโค้งโบออก
ตอนนี้นะครับเรา
ตอน
เราได้มาถึงรีสอร์ทที่เราจะพักกันแล้ว แล้ว เราจะได้อาบน้ำพักผ่อนแล้วก็มา
อยู่ตรงไหนเออ
ชุมนุมสังสรรค์กันนิดนึง
ควัก
ตรงนี้เราไปเที่ยวต่อ
ถอดกระจังเขาเลยเนี่ย
เจอกัน
ทริปนี้ประทับใจนะครับ รูปภาพสวยแล้วก็วิวสวยมาก happy ครับรถทัวร์ไทยปีสองได้พี่ๆนานาทุกคนมาให้ความร่วมมือแล้วก็ เก็บความสุขไปด้วยกันขอบคุณมากครับ
ดูนะอายเขา
อันนี้แหละครับท่านประธานท่านประธานท่านประธานเชิญทางนี้นิดนึงอันนี้ลุงประวิตรเป็นเจ้าของรีสอร์ท
ก็คืนนี้ครับคืนนี้ขอมารบกวนหน่อยนะครับ
กรุงเทพไม่มี